ผึ้งเขาจ้า ดอกงามจ้ะดอกน้อยๆจ้ะ ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำแน่จ้าเบิ่งน้ำสะนางแน่จ้า เห็นไหมจ้า ดอกงามๆเลยจ้า ปาด งามขนาดจ้าพี่น้อง แดงขาลายจ้ะ ดอก ตอนนี้สาวนางไก่เต็มตาจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านฟังไทยและฟังลาว ที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้าวันนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่า หาเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้องเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า มาหมายป่าลางบ้านน้องเมฆจ้าตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดตามหาเห็ดผึ่งแดงข้ามคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิได้สิหมานบ่จ้า กอจ้าแดงกอดอกหนึ่งจ้า ดอกแหลกแหกหมานจ้า มื้อนี้มาสองคนคือเก่าจ้าพี่น้อง ดอกงามอยู่จ้า เออ เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ
เก็บมาเลยได้นี่มาจี
เก็บเออ ดอกงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดเห็นเขาดงสิเป็นหยัง
สองดอกจ้ะ
บ่ได้เห็นนำเขาหรอก
งามๆเลยจ้ะ งามจ้ะ
เห็นก็คือนั่นเอา
ผึ้งเขาดงงามๆจ้ะ
เฮ็ดปัวเขาก็เก็บได้อยู่บ่
สงสัยกำลังออกจ้ะพี่
แม่นเฮ็ดปัวเขาเจ้าก็เจ็บ เขาจะเห็นมันอยู่ เอาดอกงามๆเก็บเอาเก็บเอา
นี่จ้า
เขาจะเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
จ้าดอกนี้จ้ะ
แม่นเพิ่นเจ้าก็ยังเห็นอยู่ โอ้ยข่อยบ่เห็นอีหลีได้เฮ็ด
จ้ะ
บ่เห็นข่อยหังแล้วก็เจ้าบ่เพิ่นว่า
เห็นอยู่ ดอกงามๆจ้ะ
ดอกกำลังงามเลย
จ้า
อืมมื้ออื่นก็บ่เท่าใดเนาะ บ่มื้ออื่นบาน อืม
ผึ้งเขาดงจ้ะ เป็น ดอกนึงจ้ะ ดอกงามจ้า
ดอกสวยเนาะ
ดอกสวยแห้งแดงข้ามจ้ะ เห็ดแดงข้ามจ้ะ ผึ้งเขาดงจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะกำลังงามเลยจ้ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งน้ำ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ผึ้งเต้า เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ งามๆจ้ะ เขาจ้ะ
นั่นดินั่นดิเยอะนะ
ดอกงามๆจ้ะ
งามจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ
ปาด ออกใหม่จ้ะ ดอกน้อยๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ
ตาดีขนาด ตาหนุ่มตาหน่อยเนาะ คือตาผู้เฒ่าเฮา บ่ถึงนะ
จ้ะ โอ้ยจ้ะพี่น้อง กำลังออกจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ เพิ่งกระดง น้อยหน่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ ดอก ดอกน้อยๆดำๆจ้ะ สีคือกันเลยกับใบตองจ้ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ มันสีเดียว
เก็บมาโหลดโอ้ยมาเด้อกวนเอ๋ยกัน
ดอกงามๆจ้ะ ผึ้งข้าวดงดอกงามๆจ้ะ อ่อนซ่อนดอกมันจ้ะอุ้ย งามขนาดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขานกยูงจ้ะ ดอกงามจ้ะ ปาด ดอกงามจ้ะ สองดอกจ้ะ
โอ้ บ่วังหันนี่นี่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันเขาอีหยัง
เฮ็ดเพิ่งเขาดงนี่บ่
เออเขาเอิ้นแต่เฮ็ดดำๆขาขาวๆเนาะอือเก็บมวนขนาด เอ้าคือเฮ็ด
ผึ้งข้าวดงจ้ะดอกงามจ้ะ โอ้ย ดอกงามแฮง
ดอกงามแฮง เลาะมาเบิดแล้วบัดนี้
เลาะได้ตัวหม้องเราเก็บ
เห็นไหม
เห็ดผึ้ง
มันคือเห็ด
เห็ดผึ้งอีมุมจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ
เห็ดม่วงจ้ะ ตาดีนะจ้ะ นี่ก็จ้ะเห็นแล้วจ้ะ
สามดอก
อัน มันก็มีหลายอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เห็ดผึ้งตับกล้วยจ้ะ ตัวนี้ดอกใหญ่แน่จ้ะ เห็ดผึ้งตับกล้วยจ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ ดอกนึงจ้ะ อยู่ทั้งพี่ ดอกนึงจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะเห็ดผึ้งเขากำลังออกด้วยจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆจ้ะ สองดอกแพ็คคู่จ้ะ เห็ดผึ้งตับควายจ้ะ ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้บ่ค่อยเป็นหมู่จ้ะบ่เห็น เห็ดผึ้งข้ามจ้ะ ยังแข็งอยู่เนาะ
ยังแข็งอยู่ ยังสิปาด
พี่มาเอาพี่
ยังสิปาด
นี่ยุ่มนึงจ้ะ
แล้วนี่จ้ะเก็บเก็บเก็บเลยจ้ะ อันนี้คือพอกันตอนเถาเท่าละจ้ะ
ดอกงามๆจ้ะ เด่นกันเด้อ ข้ามจ้ะ แดงแดงขาลายจ้า เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้า
เฮ็ดดำๆหันนะ มันเป็นตาอยู่
ดอกงาม ตอนนี้สาวนางก็เต็มตาเลยจ้ะ
ดีสาตัวละนอนนาง
กวมห้องเลย พ้อกันตอนเฒ่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันตอนเฒ่าก็สิเอาแล้วจ้ะนี่ยังแข็งอยู่ดีอยู่จ้ะยังงามอยู่จ้ะ ดอกงามๆจ้ะ เห็ดเผึ้งช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง จ้ะ โยงขานุ่งๆจ้ะ ดอกใหญ่ๆขายาวๆจ้ะ เห็ดผึ้งแดงข้ามดอกนึงจ้ะ เต็มตาเลยเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งตับควายจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ ผึ้งเขาจ้า ดอกงามๆจ้ะดอกน้อยๆจ้ะ ออกใหม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำแน่จ้าเบิ่งน้ำสะนางแน่จ้า เห็นบ่จ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ ปาด งามขนาดจ้าพี่น้อง เบิ่งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้า เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งจ้า ผึ้งข้ามดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งเขาดงดอกหนึ่งจ้างามๆจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆจ้า ดอกน้อยๆจ้ะนี่ เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะจ้า เห็ดผึ้ง
ไปนะ กินอะไรไปไป
งามจ้ะ
ไปไปหาทางจะผลไปหาลงมาหา
ดอกงามๆจ้า
เป็นว่า
ดอกใหญ่ๆจ้า งามแห่งจ้ะอู้อ่อนซ้อนหลาย กำลังออกจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ
อาจารย์นะกำลังออกจาก
งามๆจ้า เห็ดผึ้งน้ำอ้อยสองดอกจ้ะพี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อยจ้า แกงแซ่บแกงหวานจ้ะหอมจ้ะเห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะเห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งเขาดงสามดอกจ้ะพี่น้อง
เป็นจั่งใดผึ้งเขาดิโอ้โห
ดอกงามๆเลยจ้ะ
อืมเป็นยังไงเป็นยังไง
ปาด งามขนาดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะแกงแซ่บแกงหอมจ้ะพี่น้อง แซ่บแกงหอมจ้ะ เก็บไปนำหอมไปนำจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะหรือว่าเอิ้นอย่างหนึ่งเห็ดผึ้งเขาหอมจ้ะ น้ำอ้อยจ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง เอาละจ้าฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้าตอนนี้ก็สายแน่แล้วจ้า สาวนางก็สิได้อวยกลับจ้า มาชมยอดได้ยอดหมาน ของวันที่สิบเอ็ดจ้า มื้อนี้สาวนางก็ถือว่าหมานสุดๆจ้ะได้เป็นเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะเห็ดผึ้งแดงคามจ้ะ เห็ดแดงขาลายเฮาก็ได้จ้ะเห็ดช็อกโกแลตเห็ดน้ำอ้อยเห็ดผึ้งตับเต่าจ้ะ ได้รวมๆกันหลายๆเห็ดจ้ะเพราะว่า ช่วงนี้ดินซุ่มแน่ก็สิออก เห็ดหลายอย่างจ้ะ มื้อนี้สาวนางก็ถือว่าหมานจ้ะได้สองตาเต็มเลยจ้ะ เอาละจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเลาะป่ากับสาวนางจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชม ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านกลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า